จะซื้อประกันการเดินทางแบบกลุ่มได้อย่างไร
เริ่มต้นด้วยการพิมพ์ Auras Travel Insurance ในแถบค้นหา แล้วคลิกลิงก์แรก คุณสามารถกรอกแบบฟอร์มและชำระเงินออนไลน์ผ่านบัตรธนาคารใดก็ได้บนเว็บไซต์ หลังจากชำระเงินแล้วกรมธรรม์จะถูกส่งไปยังอีเมลของคุณ กรมธรรม์นี้มีอายุใช้งานทั่วโลก เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุตั้งแต่ 1 ถึง 100 ปี และเป็นไปตามข้อกำหนดของวีซ่า คลิกปุ่ม ซื้อประกันภัยการเดินทาง เพื่อดำเนินการต่อ เลือกประเทศที่ต้องการเดินทาง หรือเลือกทั่วโลก ระบุวันที่เดินทาง เลือกจำนวนเงินความคุ้มครอง เป็นดอลลาร์หรือยูโร เลือกประเภทการเดินทาง คุณยังสามารถเลือกประกันภัยรายปี ความคุ้มครองสำหรับผู้ที่อาศัยอยู่ต่างแดน หรือตัวเลือกอื่น ๆ หากคุณเดินทางอยู่แล้ว เพื่อรับส่วนลด คลิก ฉันมีรหัสโปรโมชั่น แล้วป้อน YOUTUBE10 เมื่อกรอกรายละเอียดแล้ว ราคาจะปรากฏทางด้านขวา คลิกถัดไปเพื่อดำเนินการต่อ กรอกชื่อและนามสกุลของคุณด้วยอักษรละติน วันเกิด หมายเลขหนังสือเดินทาง หมายเลขโทรศัพท์ และอีเมลที่จะจัดส่งกรมธรรม์ หากคุณเดินทางคนเดียวให้ดำเนินการตามขั้นตอนถัดไป หากคุณเดินทางกับผู้อื่นให้คลิกเพิ่มผู้เดินทาง แล้วกรอกชื่อ วันเกิด และหมายเลขหนังสือเดินทาง หากจำเป็น คุณสามารถแก้ไขหรือลบข้อมูลได้ เราขอแนะนำให้เพิ่มตัวเลือกประกันภัยเพิ่มเติมจากรายการด้านล่าง ราคาจะอัปเดตโดยอัตโนมัติ เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้ว ให้คลิกชำระเงิน หลังจากไปที่หน้าชำระเงินแล้ว ให้กรอกรายละเอียดบัตรเดบิต หรือบัตรเครดิตของคุณ เมื่อชำระเงินเรียบร้อยแล้ว กรมธรรม์จะถูกส่งไปยังที่อยู่อีเมลของคุณ หากอีเมลไม่ปรากฏในกล่องจดหมาย โปรดตรวจสอบโฟลเดอร์สแปม คุณสามารถตรวจสอบความถูกต้องของกรมธรรม์ได้โดยการสแกน QR Code ขอแสดงความยินดี คุณซื้อประกันภัยการเดินทางเรียบร้อยแล้ว